ลำดับเหตุการณ์แล้วก็สถานที่เด็กนักเรียนหญิงชั้นม.2 และม.5 ในจังหวัดมุกดาหารอ้างว่าถูกครูกระทำชำเรา ซึ่งมีทั้งห้องเรียน สนามกีฬาในร่ม และบ้านพักครู ซึ่งอยู่ในสถานที่เปลี่ยว ทั้งหมดนี้เป็นคำให้การของเด็กนักเรียน แล้วก็จะปรากฏในสำนวนคดีการสอบสวนด้วย พลตำรวจตรีภานุบุรณศิริรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ลงพื้นที่ติดตามคดีด้วยตัวเองค่ะขณะนี้แบ่งออกเป็น 2 คดีแยกกัน ซึ่งมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า70%นะคะ แม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 5 คนจะให้การปฏิเสธ ส่วนความคืบหน้าการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงครูทั้ง 5 คน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นครพนมมุกดาหาร ชี้แจงว่าทั้งหมดจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงิน หรือว่าค่าตอบแทนจากกระทรวงศึกษาธิการจนกว่าคดีจะสิ้นสุด ส่วนการเรียนการสอนยืนยันว่าไม่กระทบแต่อย่างใดค่ะ
ได้สอบถามครูที่โรงเรียนครับที่เกิดเหตุนั้น ครู ทุกคนที่ยัง นะครับอยู่ที่โรงเรียนนั้นก็คิดว่าตัวเองมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับ ผมได้ ประเมินและก็ได้ดูข้อมูลนะครับโรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่มีอัตรากำลังเกินเกณฑ์นะครับเกินเกณฑ์4อัตรานะครับกรณีที่ให้ข้าราชการครูออกไป5คนนั้นนะครับยังไม่กระทบต่อการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระต่างๆแล้วก็ผมก็ได้พูดคุยกับทางศึกษานิเทศพูดคุยกับทางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน สวิทยาเขตนะครับอาจจะจัดครูเข้าไปช่วยสอนเสริมนะครับช่วยเพิ่มเติมในกลุ่มที่ คิดว่าตอนนี้ไม่ได้ขาดแคลน
ด้านนายธวัชชัยไทยเขียวอดีตอธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนโพสต์ใน Facebook แสดงความคิดเห็นว่าเหตุใดสถานศึกษาจึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทางอาญาหรือเป็นโจทก์ร่วมกับผู้ปกครองและผู้อำนวยการสถานศึกษาอาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 นะคะในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาแต่กลับปล่อยให้มีคดีกระทำอนาจารเกิดขึ้นภายในโรงเรียน นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุให้ใช้แนวทางของกฎหมายค่ะโดยให้สืบพยานต่อหน้าศาลก่อนขั้นตอนอื่นเมื่อสืบพยานเสร็จก็จะปิดทางจำเลยไม่ให้ล็อบบี้เจรจากับเจ้าทุกข์หรือว่าญาติ ส่วนกรณีพนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งที่คดีมีอัตราโทษค่อนข้างสูงถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตก็เพราะว่าผู้ต้องหามอบตัวด้วยตัวเองนะคะและในชั้นศาลนั้นก็คงจะเห็นว่าจำเลยไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีซึ่งก็ถือว่าเป็นดุลยพินิจของศาลค่ะ